สนับสนุนโดย แม็กกี้ ทำอาหารบ้านเราได้หอมร้อย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chef on Stage ค่ะ เอ๊ะวันนี้อยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าเชฟบีเนี่ยเขาก็ติดภารกิจยาวเลย ทีนี้ก็จะเจอจอยแค่คนเดียวเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกเทปทุกรายการเราจะไปเจอกับพ่อครัวเชฟหรือว่ากุ๊กนะคะ หรือว่าแม่ครัวที่มือฉมังเลยทีเดียวที่จะมาทำอาหารเมนูอร่อยๆให้ทุกท่านเนี่ยทำทานกันได้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะจอยก็อยู่ที่สามกองนั่นเองนะคะ ในจังหวัดภูเก็ตเนาะอยู่ในเมืองเลยนะคะ อยู่ที่ร้านแม่พรซีฟู้ดค่ะแหมชื่อก็บอกแล้วเนาะว่าเป็นแม่พรซีฟู้ดเพราะฉะนั้นแล้วเมนูอาหารวันนี้นะคะ ต้องเป็นซีฟู้ดอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลย แต่จะอร่อยแค่ไหนแล้วก็เป็นเมนูอะไรนั้นต้องตามไปดูค่ะ
เพราะหมักธรรมชาติ ซอสปรุงอาหารแม็กกี้ หอม อร่อย กลมกล่อม แค่มีแม่กับแม็กกี้ ความสุขเล็กๆ ก็เกิดขึ้นได้ทุกวัน เพราะหมักธรรมชาติ ซอสปรุงอาหารแม็กกี้ หอม อร่อย กลมกล่อม แค่มีแม่กับแม็กกี้ ความสุขเล็กๆ ก็เกิดขึ้นได้ทุกวัน
สนับสนุนโดย แม็กกี้ ทำอาหารบ้านเราได้หอมร้อย
เอาละค่ะคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการนะคะ Chef on Stage ค่ะ ตอนนี้จอยเข้ามาในร้านแม่พรซีฟู้ดแล้วนะคะ และที่ยืนอยู่ข้างๆจอยตรงนี้นะคะ ก็คือพี่อ้นนะคะ คุณธีรศักดิ์ตรีสังสุวรรณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่เอกนะคะ คุณบุญเลิศนิลวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอกนี่อยู่ประจำที่ร้านแม่พรซีฟู้ดอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็ส่วนพี่อ้นนี่เจ้าของร้านนะคะ ยุคปัจจุบัน
ครับผม
นะคะ เพราะว่าร้านของร้านแม่พรซีฟู้ดนี่อยู่มานานแล้ว
ก็ประมาณสี่สิบกว่าปี
ประมาณ สี่สิบ กว่าปีเลยนะคะ อายุเยอะกว่าเราอีก เพิ่งยี่สิบ
<laughs>
ใช่ไหมนะคะ แล้วที่ร้านเนี่ยแต่ก่อนอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ร้านแรกต้องอยู่ในเมืองนะครับ
ค่ะ
ถนนพังงา แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่สามกอง แล้วก็ปัจจุบันนี้คือมาอยู่บ้านเอง
เขาเรียกซอยอะไร
เยาวราชซอยห้า
เยาวราชซอยห้านะคะ ก็ใครที่อยากตามรอยรายการ Chef on Stage นะคะ มาชิมอาหารเนี่ย เชิญมาได้เลยนะคะ ที่นี่เน้นอาหารแนวไหนคะ
อาหารไทยครับ
เน้นอาหารไทยนะคะ รสชาตินี่เป็นยังไง
ก็จัดบ้างไม่จัดบ้างแล้วแต่ลูกค้าตามใจลูกค้าครับสั่งได้ครับ
แล้วแต่ สั่งได้ โอ้สุดยอดเลยไม่น่าอยู่ได้นานเนาะตามใจลูกค้านี่เอง <laughs> ชอบอ่ะนะคะพี่เอกคะถนัดอาหารแนวไหนคะ
ก็อาหารปักษ์ใต้เนี่ยครับผม
โอ้โหอาหารปักษ์ใต้
ครับจัดๆครับ
ได้ทุกแนวเลย
ครับผม
นะคะ ได้ทุกเมนูอยากได้อะไรสั่งพี่เอกไปเลย
ได้ครับ
นะคะแล้ววันนี้จะทำเมนูอะไรให้เราทานกัน
วันนี้จะเป็นเมนูเด็ดของที่ร้านนะครับหัวปลาต้มเผือกครับ
หัวปลาต้มเผือกนะคะก่อนจะทำเรามาดูก่อนดีกว่าว่า มีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะ หัวปลาต้มเผือก
ส่วนผสมอันดับแรกใช่ไหมครับ
ค่ะแน่นอนเลย
ก็หัวปลาครับหัวครับ
ต้องปลานะคะหัวปลาใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ปลานี่เลือกยังไง
หัวปลานี่เป็นเราใช้หัวปลามงครับผมเป็นปลาสดๆทุกวันต่อวันเลยครับ
ปลาอะไร ปลามง ค่ะ
ต่อไปก็เปลือกครับผมครับขิงครับผม
เผือก ขิง
ขิงก็ต่อไปก็เครื่องปรุงก็มีแป้งโกกีครับผม
อันนี้แป้ง ค่ะ
แล้วก็ หอมแดงกระเทียม
ค่ะ
นี่เป็นเหล้าจีน
เหล้าจีนนะคะ
แล้วก็น้ำมันงาครับผม
ค่ะ
แล้วก็พริกไทยดำ
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเกลือแล้วก็น้ำตาลทราย
น้ำตาล
น้ำตาลทรายโอเคแล้วก็มี
ครับผม ปรุงครับ
ขึ้นช่ายครับ
ขึ้นช่ายก่อนอื่นทำอะไรทำอะไรก่อนคะอย่างแรก
ขึ้นช่ายครับผม อันดับแรกก็ หัวปลาครับผม ใช้หัวปลาเนี่ยมาครับช่วยพี่เลยก็ได้
โอเค
คลุกกับ
หัวปลาทำอะไร
อ่าแป้งโกกีนิดนึงครับผม
พอไหม
ใส่ไปอีกครับใส่ไปอีก
ใส่อีก
อืมแล้วเราคลุกให้ทั่วเลย
เห็นไหมบอกแล้วว่าคนที่ทำอาหารไม่เป็นก็ทำได้
ทำไม่เป็นก็ทำได้ เดี๋ยวต่อไปเชฟก็ก็จะเตรียมกระทะเพื่อทอดหัวปลา พร้อมกับเผือก
ปลานี่แค่คลุกเดียว
ต้องให้เดือดนะครับ เราจะใส่หัวปลาลงไป
ไม่ใช้น้ำมันนี้ใช่ไหมปกติเปลี่ยนน้ำมันใหม่ตลอด
ต้องเปลี่ยนตลอดครับ น้ำมันดำเมื่อไหร่เราก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันใหม่
ไม่ทอดแบบพอให้นุ่มๆหรือว่าทอดแบบให้กรอบเลย
ต้องให้กรอบเลยครับต้องให้กรอบเพราะว่าหัวปลานี้บางทีมันมันข้างในมันจะไม่สุกนะ เราต้องทอดให้นานเราให้กรอบ
ค่ะ เอาเผือก หนูลงเลยเหรอคะ ไม่ไหวมั้งคะพี่คะ พี่เอาอันนั้นลองก่อนดีไหม <laughs> อืม
ทีนี้ก็เริ่มส่วนผสมทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
หอมหอมแดงทุบ
ค่ะ
กระเทียมก็ไม่ใช่ ไม่ใช่สับนะกระเทียม
กระเทียมเป็นอะไรคะ
หยาบหยาบ
อ๋อค่ะ
ผัดแล้วก็
เอาลงไปด้วยอืม เป็นน้ำ
เติมน้ำซุป
ต๊อกน้ำซุป
หรือน้ำสต๊อกนะฮะ
ค่ะ โหถ้าที่บ้านสมมติไม่ได้ต้มน้ำเป็นน้ำซุปไว้ใช้น้ำ น้ำกินปกติน้ำดื่มได้ไหมคะ
มันไม่อร่อยอะครับ
โอ้จะไม่อร่อยเท่าน้ำซุปใช่ไหม
มันไม่อร่อย
อืมเพราะเรามีซอสปรุงรสตามแม็กกี้อยู่แล้ว <laughs> พี่เอกนี่เข้าเรื่องได้ดีมาก
ระหว่างหัวปลาเผือกผมให้มาช่วยหั่นขึ้นช่ายดีกว่านะครับ แต่ขึ้นช่ายเวลาใส่กับข้าวมันหอมนะ
หอม แต่เขาบอกประโยชน์เยอะมากขึ้นช่าย
ใช่ หัวปลานี่ถ้าต้มไม่ไม่ไม่เป็นนะมันจะคาวนะครับ
ทอดแล้วต้มก็ยังคาวอะค่ะ
ก็ยังคาวถ้าเรายังทำไม่เป็นมันก็มีเคล็ดลับของเขา
ไอ้มีเคล็ดลับด้วย
ใช่
อยากรู้เคล็ดลับ
เคล็ดลับแค่ปลาสด
ปลาสด
<laughs>
เป็นเคล็ดลับที่ยากมาก <laughs> ค่ะต้มจนหัวปลาแล้วก็เผือกเนี่ยสุกแล้ว
เคล็ดลับ
ครับผม
ค่ะแล้วก็มาปรุงรสกันนะคะอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือซอสหอยนางรมตาแม็กกี้นะคะอันนี้นี่แบบเขา เคี่ยวจนข้นเลยนะสำหรับซอสหอยนางรมที่ดีนะคะก็คือต้องเคี่ยวให้ข้นของแม็กกี้นี่กลิ่นหอมแม็กกี้นี่อยู่คู่คนไทยมานานมากเลยนะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะเป็นซอสปรุงรสนะคะของแม็กกี้ นี่เขาหมักด้วยถั่วเหลืองด้วยกรรมวิธีแบบธรรมชาติมากๆเลย เหมาะ ใช้กับทุกเมนูได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผมไม่ว่าจะผัดหรือต้มอะไร
เขาเรียกว่าคู่ครัวเลยทีเดียวแล้วก็ใส่ ขิง
น้ำมันงา
น้ำมันงา
แล้วก็เหล้าจีน
ใส่ปริมาณเท่ากันเลย
ตามด้วยชูรส
น้ำตาล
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 น้ำตาลแล้วก็
แล้วก็พริกไทยดำเกลือ
ค่ะ ค่ะ พริกไทยดำนี่ทำให้หอมขึ้น
หอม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 ร้อนๆนะครับ
ค่ะ รับรองว่าแซ่บเวอร์
เหล้าจีนก็ช่วยดับความคาวได้ด้วยเหมือนกันนะ บางคนเขาบอกว่าไม่ชอบอย่างเงี้ยพอใส่เข้าไปแล้วมันจะกลมกล่อม
อืม
ในตัวอาหารเอง
อืม เสร็จแล้วคุณผู้ชม หัวปลาต้มเผือกนะคะ รับร้อนๆสักถ้วยไหมคะโอ้ยกินกับข้าวสวยนะอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะมีเมนูอร่อยๆอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เราจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทานกันเอ๊ะได้ทานด้วยหรือเปล่าไม่สิได้กลิ่นไหมอยู่ที่บ้านไม่ได้กลิ่นด้วยแต่สามารถทำทานเองได้ที่บ้านเดี๋ยวเป็นเมนูอะไรนะคะรอติดตามชมค่ะ
เพราะหมักธรรมชาติ ซอสปรุงอาหารแม็กกี้ หอม อร่อย กลมกล่อม แค่มีแม่กับแม็กกี้ ความสุขเล็กๆก็เกิดขึ้นได้ทุกวัน
สนับสนุนโดยแม็กกี้ทำอาหารบ้านเราได้หอมร้อย
คุณผู้ชมคะตามที่ตกลงกันไว้แหมตกลงอยู่คนเดียวนะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีอีกเมนูหนึ่งนะคะที่วันนี้จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะนั่นก็คือเมนู
ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม มาดูกันดีกว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะแน่นอนมีปลาหมึก
ครับผม
นะคะไข่เค็มแล้วก็มีอย่างอื่นมีอะไรบ้างคะ
ก็มีไม่เยอะครับ
มีแป้ง
แกงกะปิกระเทียมแล้วก็พริกไทยขาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลทรายครับผมครับ
ค่ะแล้วก็ผักตกแต่งเพิ่มเติมนั่นเองนะคะและที่ขาดไม่ได้แน่นอน
ครับผมครับ ครับ ครับ
ซอสปรุงรสตามแม็กกี้นะคะแล้วก็ซอสหอยนางรมตามแม็กกี้นั่นเองนะคะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
ก็ ครับผม แล้วก็
เอาปลาหมึกกับ แป้งโกกิผสมกัน
หมดเลยนะคะ
ที่เตรียมเตาไว้
หมดเลยครับหมดเลย
แป้งเยอะไหมคะ
ก็พอประมาณ
ก็ประมาณ
อืม
แล้วก็คลุกให้ทั่ว
มีแป้งลงไปด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็ทาหน้าไปด้วยเลย
เดี๋ยวช่วงนี้เราให้จอยทำผัก
นี่หั่นผักดีกว่า
ตกแต่ง
จับไกลมากกลัวนิ้วไปด้วย
ก็โอเคอยู่นะครับ
ได้อยู่ถึงชิ้นจะไม่ค่อยเท่ากัน
ก็พอประมาณแล้วเดี๋ยวเราเอาสีเขียวเพิ่มลงไปด้วย ชิ้นหนึ่ง
ได้เลย
โอเค
เดี๋ยวนะคำว่าพอประมาณของของพ่อครัวเนี่ยนะเราก็จะแบบไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะพอประมาณนี่มันประมาณไหนนะ
ประมาณใจประมาณใจ <laughs> เดี๋ยวเอาไข่เค็มกระเทียมพวกนี้ลงก่อน
อ๋อกระเทียมลงก่อนก็ กระเทียมก็ไม่เยอะมาก
แล้วก็ตามด้วย
ไข่เค็ม
ไข่เค็มครับ
เราจะไม่บี้จนละเอียดนะ
แต่เราจะสับสับ
อ่าแล้วแค่สับหยาบๆคือผัดมาในกระทะ
ก็ตามด้วยปลาหมึก
ใส่ปลาหมึกลงเลย
ก็ ต่อไป
แน่นอนเลยนะคะขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะกับซอสหอยนางรมตามแม็กกี้นั่นเอง จะทำให้รสชาติแบบเข้มข้นมากขึ้นนะคะ
ได้ทุกเมนูครับ
เมื่อกี้ต้มก็ได้นะคะ
ครับใช้ตัวนี้ไปเลยก็อร่อย
นี่ผัดด้วย ทำอะไรก็อร่อยใช่ไหม
แม็กกี้ได้หมดทุกเมนู
ปรุงรสซอสปรุงรสนะคะ พอดีเนาะใช้น้ำปลามันจะเค็มไป
เค็มซอสปรุงรสของแม็กกี้จะอร่อยหอม
ค่ะกำลังดี
แล้วตามด้วย
พริกไทย
ไข่
พริกไทยนี่เป็นพริกไทยดำ
พริกไทยขาว
ใส่ขาว
พริกไทยขาว
ขาว ผมจะทำอันนี้ตาม
น้ำตาลทราย
ตามไป
ตัดความเค็มนิดนึง
อืม
ไว้เมื่อกี้
ค่ะ จะอร่อยตรงนี้แหละตรงที่จอยหั่นด้วย
อืม อร่อยทุกอย่างพอประมาณ
ครับเอาหมดเลย
หมดเลยนะคะกำลังดีเลย เสร็จแล้วเมนูนี้น่าสนใจมากเลย ปลาหมึกผัดไข่เค็ม หน้าตาเหมือนปลาหมึกทอดกระเทียมแยกแยะไม่ออกแต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชิมกันเถอะ คุณผู้ชมได้เวลาที่หลายๆคนรอคอยไม่ใช่รอคอยคนเดียวนะคะช่วงนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะมาอยู่อีกมุมนึงของร้านนะที่หลายคนมองคิดว่าอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะคะรู้สึกว่าบรรยากาศการตกแต่งเหมือนบ้านเลยใช่เหมือนกับ
เหมือนบ้านเลยครับเหมือนบ้านเหมือนบ้านเพราะที่ร้านจะตกแต่งให้เหมือนบ้านเลย
เหมือนทุกคนมาก็เหมือนเป็นแขกในบ้านมาทานอาหารที่บ้านนะคะกับคุณแม่คุณแม่พร
อ่า ใช่ใช่ใช่
นะคะก็ปกติแล้วชั้นวางอะไรแบบนี้คือมันจะ
ของเดิมหมดเลยครับของที่บ้านหมดเลยแล้วก็เรามาประยุกต์ทำให้เป็นร้านอาหาร
ถ้าสมมติว่าจะจองโต๊ะจองอะไรนี่คือโทรมาที่ไหน
โทรมาที่ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สี่ ห้า สี่ สอง เก้า
เป็นเบอร์ของ
เบอร์ของผมเองครับ
อ๋อเบอร์ของพี่โอ๊ตเลย โทรมาขอส่วนลดด้วยนะบอกว่าดูจากรายการเนี่ยไอเดียแปด
โอเคครับจัดให้
<laughs> ดูจาก ChefOnStage นะคะเอ๋ได้ส่วนลดด้วยเห็นไหมดีจังเลยแล้วก็เมื่อกี้เราเห็นนะคะก็คือจะเป็น
<laughs>
น้ำพริกกุ้งเสียบนะคะซึ่งน้ำพริกกุ้งเสียบของแม่พรที่แบบดังมากๆนะที่ภูเก็ต
เป็นเจ้าแรกของภูเก็ตนะครับที่ว่าแม่เขาคิดสูตรขึ้นมาทีนี้เรามีผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบแกงไตปลาแล้วก็พริกไทยดำ
อืม ค่ะ
นะครับส่วนตัวที่เป็นถุงตัวนู้นนั่นนะครับ
อันนี้พริกไทยดำ
อันนี้พริกไทยดำ ครับ เป็นของฝากที่ระลึกได้เป็นน้ำพริกกุ้งเสียบเหมือนกันแต่เราเป็นสูตรตำสด
อันนี้เป็นถุงนี่ ก็คือสามารถไป
ผสมรวมกันหมดเลยใช่
ผสมเองได้ แล้วนี่เก็บไว้ได้นานไหมอะคะ
ส่วนตัวนี้ต้องบอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะ
อืม
ส่วนเป็นขวดพาสเจอร์ไลซ์พวกนี้เป็นปีก็ไม่เสียนะครับ
มีวางขายที่ไหนบ้าง
ไม่มีครับเรามีเฉพาะที่ร้านนี้ที่ร้านเดียว
อ๋อมีที่ร้านอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมถ้าเป็นของที่อื่นนี่เป็นแม่พรของปลอม
ของปลอมครับของปลอม
<laughs> ของปลอมนะคะไม่อร่อยเท่านี้นะจะบอกให้นี่เขามีเคล็ดลับพิเศษเนาะเพราะว่าเป็นต้นตำรับเลยก็ว่าได้นะคะของน้ำพริกกุ้งเสียบภูเก็ต
ใช่ มาภูเก็ตต้องมาที่แม่พรซีฟู้ด
นอกจากสองเมนูนี้ที่เมื่อกี้เราทำกัน
อ่าที่เมื่อกี้เราทำกัน
ให้ทุกคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูแล้วเนาะ
หัวปลาต้มเผือกปลาหมึกผัดไข่เค็ม
แล้วก็ยังมีเมนูแนะนำของร้าน
ยังมีเมนูแนะนำนะครับวันนี้เรานำเสนอก็เป็น กุ้งผัดกระเป๊กหรือว่าที่ทางภาคกลางเขาจะเรียกหน่อไม้น้ำ
หน่อไม้น้ำ
นะครับ
อ๋อเรียกกระเป๊กนะคะ
ผัดกุ้งสด ส่วนตัวนี้นะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่ร้านเหมือนกันเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าแกงส้ม
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าแกงส้ม
คงไม่เคยได้ยิน
เห็นแล้วดูแบบสีมันคือแกงส้มนะ อันนี้เป็นสูตรมาจากไหนอะคะเนี่ย
คิดเองครับผม
คิดเองเลย
คิดเองเลย
เห็นแล้วแบบมโน มโนมโนจนแบบภาพมโนจนเป็นเรื่องจริงนะคะ
<laughs>
เป็นราดหน้าจริงๆคือแบบน้ำจะแบบเหนียวเหนียว
ใช่ใช่ น้ำมันจะทานได้เลยนะมันเป็นอาหารจานเดียว
อืม
มันไม่เหมือนแกงส้มที่เป็นถ้วยอันนั้นจะเป็น
แล้วก็มีที่นี่ที่เดียวเพราะเป็นเป็น
มีที่เดียวครับเป็นสูตรของที่นี่เอง
สูตรที่คิดเอง
ใช่ครับผม
นะพี่อ้นคิดเองเลยนะคะเห็นหลายๆคนเคยได้ยินหลายครั้งแล้วแบบว่าบอกเออนี่มากินราดหน้าแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยลองสักทีนึงยังไงต้องตามรอยแล้วแหละวันนี้ต้องตามมาชิมนะคะนี่สูตรเฉพาะอันนี้เป็นสูตรเฉพาะเหมือนกัน
เฉพาะเหมือนกันครับ
ค่ะ
ยำปลาเค็มฟู
ยำปลาเค็มฟู
ส่วนใหญ่เราจะเคยได้ยินแต่ยำปลาดุกฟู
ใช
นะ
่
ของร้านเรามียำปลาเค็มฟู
โอ้ยอย่างนี้ไม่เค็มแย่หรอ
ไม่เค็มครับเพราะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้าน
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องชิมแบบนี้แล้วก็แน่นอนน้ำพริก
ขาดไม่ได้ครับน้ำพริกกุ้งเสียบ
กุ้งเสียบนี่นะชิมเลยดีกว่า
ลองเลยครับ
เดี๋ยวรอช้าเลย ชิมจากอะไรก่อนอันนี้ก่อน กับเป๊ก
อันนี้เป็นกระเป๊ก
เราจะทานจากของที่แบบรสชาติอ่อนๆก่อน จะได้ไม่ตัดรสชาติอื่น
เดี๋ยวจะพาไปตำเผ็ด
<laughs> ชิมกระเป๊กก่อนนะ อยากรู้ว่ามันแบบรสชาติยังไงอะ
<laughs> มันก็เป็นหน่อไม้
อื
กรุบ
ม มันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบกรุบกรุบ
ๆอ่าใช่ครับ
กรอบกรอบน้ำรสชาติก็เลยแบบกลมกล่อมมาก
เพราะตัวนี้เราก็ยังใส่ใส่ซอส ของแม็กกี้ด้วยนะครับ
อืม นี่แหละที่อร่อยใส่ซอสแม็กกี้นะคะ
เดี๋ยวลองดูตัวปลาหมึกผัดไข่เค็มดีกว่าเมื่อกี้ที่เราทำกัน คือปลาหมึกของเราเราทอดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ไม่คาว
อืม ไม่คาวจริงๆแต่ได้รสชาติของปลาหมึกที่แบบครบมากนะคะ ได้ความเค็มของไข่เค็มที่แบบออกมาแตะลิ้นก่อนเลยแบบชัดมาก
อ่า ร้อน ร้อนร้อนๆของพริกไทยนิดนึง
อืม
ต่อไปเป็นหัวปลาต้มเผือก
หัวปลา
เมื่อกี้ที่เราช่วยทำเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ลองดูนะครับ
ขอน้ำคุณผู้ชมดูเนี่ย เนื้อปลานะคะ ไม่เละเลย แน่นยังเป็นชิ้นอยู่เลยนะคะ ชิ้นใหญ่ไปไหมสำหรับผู้หญิง สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ
ก็โอเคนะผมว่า <laughs>
กลมกล่อมมากแล้วก็แบบ ไม่เหม็นคาวปลาเลยสักนิดนึง ได้ทั้งรสแบบเค็มหวานครบ ตัวนี้กลมกล่อมมากนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบไม่ชอบเมนูรสจัด อย่างที่เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆใครบอกว่าป่วยอยู่นะคะ อยากจะหายป่วยนะคะ เมนูนี้นี่ใช่เพราะว่ามี
ใช้ได้นะ ใช้ได้นะพริกไทยดำด้วยอ่า
พริกไทยใช่ทำให้แบบรู้สึกร้อนๆวูบวาบวูบวาบนะคะ
ร้อน
แล้วก็แบบทานร้อนๆกับข้าวสวยนะสุดยอดมากเลยอันเนี้ย ชอบเลย ถูกใจเอาไปเลย
ๆอันนี้เป็นยำปลาเค็มฟู
ยำปลาเค็มฟู อันนี้เหมือนแบบเป็นยำมะม่วง
ยำมะม่วงครับเราต้องทานคู่กับปลาเค็ม
แสดงว่าชอบทำอาหารมาก
ชอบคิดคิดเมนูมาไม่เหมือนที่อื่นมากกว่า
คือคนไม่ทำอาหารคิดเมนูได้ยังไง ต้องลอง
เป็นไงเข้าเนื้อ
อืมแต่ว่าปลาเค็มเนี่ยตอนแรกจะคิดว่ามันต้องแบบ ต้องเค็มอ่ะ ขึ้นชื่อว่าปลาเค็มมันต้องเค็มกว่านี้ แต่ว่ามันพอได้ตรงนี้ตัวนี้ก็คือมันมีเปรี้ยวใช่ค่ะมีเปรี้ยวมีหวานมีมันแบบว่า
มันเข้ากันพอดีใช่ปะ
เข้ากันได้พอดีเลย
คือเครื่องยำอ่ะมันช่วยให้ปลาปลาเค็มฟูเนี้ยมัน ซอฟต์ลงมา
แล้วกรอบด้วย
ใช่
นี่ สูตรเด็ด
น้ำพริกกุ้งเสียบ
เรามากินต้นตำรับ กุ้งทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม แขนสั้น <laughs> น้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ ต้นตำรับจากแม่พรเลยนะ ชิมดูอ่ะ อืม
กุ้งมันไม่เหนียวใช่ไหม มันจะกรอบ
กรอบมาก
กรอบ
ปกติน้ำพริกกุ้งเสียบอะพอแบบ คือกุ้งจะเหนียว
อ่าฮะ
เพราะว่าเอาไปคลุกกับเครื่องมันเปียก ตัวนี้กรอบมากเลยอะมีเคล็ดลับไหมคะ <laughs> เหมือนจะไปทำ
เคล็ดลับเคล็ดลับของอาหารที่ร้านนี้ก็คือใจครับทำด้วยใจ ทุกอย่าง มันเลยอร่อย
อืมไม่น่าอร่อยจริงๆแต่บอกเลยว่ารสจัดมากแบบ สมเป็นน้ำพริกมาก เพราะปกติแบบบางทีไปกินน้ำพริกรู้สึกว่า รสไม่จัดพอ อันนี้ครบมาก
ที่นี้สั่งได้นะที่นี้สั่งได้
อืมอยากได้เผ็ดไม่เผ็ดยังไง
ตามใจลูกค้าเผ็ดพริกกี่เม็ดบอกได้เลยครับเราจัดให้หมด
อันนี้ครบเลยอ่ะอร่อยไหนเครื่องดื่ม
อันนี้เป็นน้ำมะระปั่น
ทำใจแป๊บนึงกลัวขมนะเนี่ย อืม
ผมไหม
มันไม่ขมเหมือนที่คิด มัน
มันหวานหวานเปรี้ยวๆเค็มๆ
มันหวานหวานอืม
มันจะมาขมตอนท้ายอะ
อืมอร่อย มัน มันเหมือนแอบขมในปากอ่ะ
อ่า
คือปกติมะระนี่จอยไม่กินเลยนะ เพราะมันขมมาก ไม่ชอบ ไม่ชอบอาหารแบบรสชาติขมอะไรอย่างเงี้ย เด็กอยู่ไม่กินมะระ ใช่เหรอ
<laughs>
เด็กๆไม่ชอบกินมะระ
อ่ะถ้าไม่กินมะระเปลี่ยนเป็นน้ำสับปะรดสมุนไพร
อันนี้อร่อยต้องลองนะ คนที่ไม่ชอบมะระนะคะ แล้วแบบอยากได้ประโยชน์จากมะระก็ลองทานเมนูนี้ได้
กินได้นะไม่ขมด้วยเด็กวัยรุ่นชอบทานได้นะ
แอบขมปลายนิดเดียวเอง อันนี้อะไรนะคะ
สับปะรดสมุนไพร
สับปะรดสมุนไพรนะคะ แต่สีนี่ เขียวเขียว
สมุนไพรจริงๆเนี่ย
ใบอะไรนะ ใบโหระพา
โหระพา
เด่นมาก อันนี้ก็ไม่ขม
ไม่ขมครับอันนี้มันเป็นสับปะรดใส่ใบโหระพา
อืม ทำให้รู้สึกว่าแบบ คือคนที่ไม่ชอบทานผักอ่ะ
อืม
ก็ทานน้ำแบบนี้ได้เพื่อสุขภาพ เพราะว่ารสชาติแบบมัน
น้ำสุขภาพที่นี่
คือถ้าปกติเรากินแบบน้ำพวกน้ำผัก ก็จะขมแบบขมเลยอ่ะ กลิ่นผักก็จะแรงมากนะคะ แต่อันนี้ก็คือแบบได้กลิ่นใบโหระพา จะได้รู้สึกแบบผักนิดๆ อืม แต่ว่าเราได้รสชาติ
มีประโยชน์นะ
ได้ประโยชน์ด้วย ดีมากเลย ค่ะวันนี้นะคะทางรายการ Chef on Stage นะคะ ก็มีชุดเครื่องปรุงนะคะ ของผลิตภัณฑ์ตราแม็กกี้นะคะ ก็มี เป็นซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็เป็นซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็เป็นซอสเหยาะจิ้มนะคะ ตราแม็กกี้นั่นเองนะคะ มอบให้กับพี่อ้นนะคะ แล้วก็ทางร้านแม่พรซีฟู้ดค่ะ เป็นเครื่องการันตีว่าร้านนี้นะคะ ปรุงอาหารด้วยผลิตภัณฑ์แม็กกี้ได้อร่อยแซ่บเวอร์ มอบให้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะพี่อ้นมากๆเลยที่วันนี้เนี่ยมาช่วยแนะนำนะคะอาหารดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสถานที่นะคะ ร้านแม่พรซีฟู้ดนะคะ อยู่ที่สามกองนะ อย่าลืมแวะมาละกันจะมาก็โทรจองก่อนล่วงหน้านะคะ และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ตราแม็กกี้นะคะ มีซอสหอยนางรมตาแม็กกี้นะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสตาแม็กกี้ค่ะ แล้วก็นี่เลยซอสเหยาะจิ้มนะคะ จิ้มกับอะไรก็อร่อยแน่นอนนะคะ ผลิตภัณฑ์ตราแม็กกี้ค่ะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ติดตามชมนะคะ รายการ Chef on Stage ได้เป็นประจำทุกวันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้าจอยละกันเนาะ เพราะว่าทุกวันเนี่ยก็จะมีอาหารอร่อยๆ เมนูแปลกๆ หลากหลายนะคะ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะ ก็ติดตามนะคะสำหรับท่านใดที่ว่างตอนเที่ยงๆเนี่ยก็ดูได้ตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ และตอนเย็นๆนะคะ ช่วง หกโมงครึ่งนะคะ ถึงประมาณหนึ่งทุ่มนี่ก็สามารถชมกันได้ทางช่อง Idea ที วี ที วี หมายเลขแปดนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ